เอองั้นถ้าทานเสร็จแล้วอ่ะฉันขอไปนอนเล่นบ้านแกได้ไหม หืม เตียงแกนี่นุ่มสุดๆไปเลยอ่ะ อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยอ่ะฉันลองนะ ฮัลโหลจูทำไมไปนานจังเลยอ่ะ
ฉันเพิ่งไปส่งแม่มากำลังจะกลับแล้ว
ฉันหิวมากอ่ะแกช่วยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านยายศรีให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยพวกแก คาเฟ่ร้านเนี้ยถ่ายรูปมาสวยมากเลยอะ
อืมจริงแกมุมสวยๆเยอะมากเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราสั่งน้ำแล้วไปถ่ายรูปกันเนาะ พี่คะ
รับอะไรดีครับ
หนูเอาอะโวคาโดปั่นที่หนึ่งค่ะ
ชาเขียวหวานน้อยค่ะ
โอริโอปั่นค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ไปพวกแก ไปถ่ายรูปกัน นี่มาใกล้หน่อย โอเค อ่ะ ดูก่อน
อุ้ยสวยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวจูเลียเขาคิดเงินเลยนะ
อืมแต่แชร์กันนะ
จริงแชร์กันอ่ะจะได้ไม่ต้องเอาเปรียบกัน
เฮ้ย แกสองคนคิดมากน่ะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยจูเลี้ยงเอง
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกแชร์กันนั่นแหละจะได้สบายใจด้วย
อืมเอาที่แกสองคนสบายใจแล้วกัน พี่คะ คิดเงินค่ะ
อืมแกอาหารร้านเนี้ยน่าทานมากเลยนะ
เฮ้ยจริงด้วย งั้นฉันขอนี้เพิ่มนะ เออแพลวแล้วแกเอาอะไรเพิ่มไหม
ฉันกินได้หมดแหละพวกแกสั่งเลย
งั้นฉันขอนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ คงพอแล้วมั้ง สั่งมาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ
เอองั้นถ้าทานเสร็จแล้วอ่ะฉันขอไปนอนเล่นบ้านแกได้ไหมพอดีฉันยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ได้ดิ เออแพลวแล้วแกจะไปด้วยไหมจะได้ติดรถฉันไปทีเดียว
ไม่อ่ะฉันมีนัดกับพี่สาวจะไปดูที่ดินกัน
โห นี่สร้างธุรกิจเพิ่มอีกแล้วเหรอ
เปล่าเปล่าพี่สาวฉันอ่ะจะทำเรือนหอก็เลยจะพาฉันไปดูเป็นเพื่อนอ่ะ
ทั้งสวยรวยเก่งอิจฉา
พวกแกก็เวอร์ป่ะป่ะรีบสั่งอาหารกัน น้องคะ
หืม เตียงแกนี่นุ่มสุดๆไปเลยอ่ะ
แกก็ว่าไปไม่ขนาดนั้นหรอก
ก็มันจริงนี่นาแกไปช้อปปิ้งมาเหรอ
อืม ไปวันก่อนอะ
ฉันขอดูหน่อยนะ หุยเสื้อตัวนี้สวยอ่ะฉันลองนะ
อืมได้งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมขนมให้แกนะ
นี่ครีมอะไรอ่ะ หุยน้ำหอม หอมมาก
ปะไปกินของว่างกัน นี่แกทำอะไรอ่ะ
พอดีฉันเห็นน้ำหอมของแกมันหอมดีอ่ะฉันก็เลยลองฉีดนิดหน่อย
อ๋ออืมไปกินของว่างกันละ
โอเค
อ้าวแม่โทรมา ฮัลโหลค่ะแม่ จะให้จูไปรับไปทำธุระเหรอคะ ได้ค่ะแม่งั้นเดี๋ยวแม่รอแป๊บนะคะ ค่ะ อ้าวลิน ฮัลโหลว่าไงลิน
จู ฉันว่าจะเข้าไปหาที่บ้านอ่ะ
ได้สิแต่ว่าแกต้องอยู่บ้านฉันคนเดียวนะฉันต้องออกไปทำธุระกับแม่แป๊บหนึ่งอะ
เอ้าแล้วแกไปไหนอ่ะ
ฉันไปทำธุระกับแม่อะไม่นานหรอก
ได้แต่แกรอฉันถึงบ้านก่อนค่อยไปได้ปะ
อืมได้สิแต่แกรีบมานะ
โอเค
อืม
มาแล้วจ้า
โอ้ย แหมแหมแหมกว่าจะเสด็จได้นี่ฉันจะสายแล้วเนี่ย
อย่าบ่นไปหน่อยเลยนี่แกมีทำธุระกับแม่ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่นะสิรอแกจนลากงอกแล้วเนี่ยงั้นฉันไปก่อนนะฝากแกดูแลบ้านด้วย
ได้จ้า
อืม
ทำไมจูมันไปนานจังเลยอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงหลิน
ฮัลโหลจูทำไมไปนานจังเลยอ่ะ
ฉันเพิ่งไปส่งแม่มากำลังจะกลับแล้ว
ฉันหิวมากอ่ะแกช่วยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านยายศรีให้หน่อยได้ไหม
เออได้ได้เดี๋ยวฉันไปซื้อให้นะ
โอเค thank you เอ้าจู
ฮัลโหลหลินร้านก๋วยเตี๋ยวมันปิดอะ
งั้นเอาข้าวมันไก่ร้านยายส้มละกัน
แต่มันคนละทางเลยนะ
ฉันหิวมากเลยอ่ะแกก็แวะซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหม
อืมก็ได้เดี๋ยวฉันไปซื้อให้
โอเคขอบคุณจ้า มีอะไรกินไหมนะขนมเพียบเลย ค่อยยังชั่ว เอ้าจูไหนข้าวมันไก่ฉันล่ะ
เออพอดีร้านมันปิดอะลิน
เอ้าแล้วทำไมแกไม่บอกฉันก่อนน่ะ
ฉันขอโทษนะวันนี้ฉันเหนื่อยอะอ้าวว่าแต่แกเอาขนมที่ไหนมากินเหรอแกสั่งเข้ามาเหรอ
ก็ในตู้นี่ไงฉันเห็นก็เลยหยิบกินก่อนอะ
หลินแกจะเอาอะไรทำไมไม่ขอฉันก่อนอะไม่ใช่มาหยิบจับแบบเนี้ยฉันไม่โอเคอะตั้งแต่วันนั้นแล้วที่แกเอาเสื้อผ้าฉันมาลองอะ แกช่วยมีมารยาทหน่อยได้ไหม
จูแกพูดแรงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
หลินฉันไม่เคยห่วงของเลยนะเว้ยแต่แกช่วยมีมารยาทหน่อยได้ไหม ยิ่งเราสนิทกันอะก็ต้องยิ่งเกรงใจกันหรือเปล่า อย่าหาว่าฉันอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ แรกๆอ่ะแกก็ทำตัวดีอยู่หรอกแต่ยิ่งนานไปอ่ะแกก็ยิ่งไม่มีมารยาทฉันรับไม่ได้อ่ะ ฉันว่าวันเนี้ยแกกลับไปก่อนไปฉันอารมณ์ไม่ดี
จูคือฉัน
จากที่ฟังแกเล่ามาไอ้หลินมันก็ผิดจริงๆแหละ แกอย่าไปถือสามันเลยมันคงไม่รู้ตัวเองอะ
ฉันเข้าใจนะเว้ย แต่ฉันแค่รับนิสัยไม่มีมารยาทของมันไม่ได้อะแต่ถ้ามันปรับแล้วแก้ไขตัวเองอะฉันก็โอเคฉันก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วเว้ย
อย่าเครียดเลยแกมาดื่มกันดีกว่า
พวกแก
เอ้าหลินมาไงอะ
จูฉันขอโทษนะฉันไม่คิดว่าแกจะโกรธขนาดนั้นน่ะ ฉันสำนึกผิดไปแล้วแกจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอม
อืม ถ้าแกสำนึกผิดได้จริงๆอะฉันก็พร้อมให้อภัยแกอยู่แล้ว แต่แกต้องปรับนิสัยให้ได้นะเว้ย ถ้าใครทำแบบนี้กับแกแกก็คงไม่ชอบใช่ไหมล่ะ อืมมานั่งนี่เร็ว ฉันน่ะพร้อมให้อภัยแกเสมอนะเว้ย ฉันยังรักแกเหมือนเดิมแหละ
ขอบคุณนะที่ให้อภัยฉันน่ะ
อืม